อุ๊ย เธอ ฉันเพิ่งรู้ว่าราคานี้ได้ refill ก็ เข้มอยู่แต่ว่าหันซ้ายหันขวางานผิวสวยมาก ถ้าต้องเลือกระหว่าง cushion กับแป้งล่ะ เฮ้ย สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ มากันอีกแล้วนะกับคลิปรีวิว cushion คือช่วงนี้เรียกได้ว่า again and again and again คือ ออกเยอะกันจริงๆนะคะ แล้วก็ยังมีอีกตัวหนึ่งที่สั่งมาแล้วเรียบร้อยจ่อคิวแล้วเรียบร้อยนะคะ แต่ว่าเอาตัวนี้ก่อนนะคะ เป็นตัวที่ออกใหม่ล่าสุดจากแบรนด์ SUPERMOM ค่ะทุกคน มาเป็นแบบกล่องพัสดุที่ยังไม่ได้แกะเลยนะคะ ก็เดี๋ยวมาแกะลองไปพร้อมกันครั้งแรกค่ะ ระหว่างแกะก็คือขอเมาส์เลยว่าปกติแล้วเนี่ยแน็กจะไม่ได้ซื้อของผ่านในไลฟ์ขายของนะคะ คือเวลาเราเข้าแอปอะไรเงี้ยเราก็กดสั่งเลย แต่ทีเนี้ยพอดีว่าตอนที่เข้าไปในแอปอะเราเห็นว่ามันขึ้นไลฟ์เราก็เลยเข้าไปดูอะไรอย่างเงี้ย ปรากฏว่าแกฉันเพิ่งรู้ว่ามันมีโค้ดลดสำหรับการซื้อของตอนที่แบบเป็นไลฟ์อะไรอย่างเงี้ย ก็ว่าทำไมคนก็ชอบดูไลฟ์ขายของกันจัง <laughs> เพราะว่ามีโค้ดลดนี่เองนะคะ จากราคาเต็มเนี่ยที่ในในหน้าแอปนะคะ มันอยู่ที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาท แต่ว่าพอเราซื้อผ่านในไลฟ์อะไรอย่างเงี้ย มันมีโค้ดลดเนี่ยก็ได้มาประมาณ หกร้อยเจ็ดสิบหก บาทนะคะ เออตัวเลขสวยพอดีเลย หกเจ็ดหก ก็คือโชคดีมากที่เอ้ยเราเอะใจไปดูไลฟ์ขายของอะไรเงี้ย แต่อันนี้ไม่แน่ใจว่าจะมีโค้ดตลอดไหม คือมือใหม่จริงๆกับการซื้อของผ่านไลฟ์นะคะ หรือว่าถ้าเพื่อนๆรอได้เนี่ย มันก็น่าจะมีโปรอีกเช่นเดียวกันเนาะสำหรับพวกแบบ สิบสองจุดสิบสอง อะไรอย่างเงี้ย หรือว่า mid month sale นะคะ อ่ะ มาดูกันในส่วนของตัวกล่องนะจ๊ะ โอ้ ซีลมาอย่างดีค่ะ นี่ ก็ตามสไตล์ SUPERMOM เนาะที่จะมีความแบบมินิมอลเรียบๆค่ะ character แบรนด์ของเขาค่อนข้างชัดนะ คือจะมีความเป็นแบบผู้ใหญ่อะเปิดมาดูด้านใน โอ้ คือแพ็คมาอย่างดีมากอะมี อุ๊ย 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 เธอ ฉันเพิ่งรู้ว่าราคานี้ได้ refill เอ้ย ตอนแรกก็ว่าแบบ อุ๊ย ราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาท อุ๊ย ก็แอบแรงอยู่นะ อะไรเงี้ย แต่มี refill ก็ถือว่า เอ้ย หนึ่งแถมหนึ่งหรือเปล่า ถือว่าราคาเนี่ยหารสองได้นะคะ อ่ะ ก็ไปดูกันในส่วนของตัวตลับ cushion ของเขานะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบเรียบๆเนาะ เป็นสีออกเทาๆน้ำตาลนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นข้อมูลด้านหลังของเขา และแน่นอนว่าก็ต้องตามมาเป็นสีเบอร์ สามจุดห้า Honey เป็นสีที่เข้มที่สุดแล้วนะคะ มาดูด้านในกัน โอ้ อุ้ยทำดีอะ สติกเกอร์ตรงนี้ก็มีความว่ามีโลโก้แบรนด์นะคะ อ่า ได้แล้ว และตัวพับของเขาค่ะ ก็จะเป็นรูปทรงโค้งมนตรงนี้นะคะ อ่ะ เปิดมาดู สิ่งที่ลุ้นที่สุดคืออะไร ก็ต้องเป็นส่วนของเศษ เศษคือ เฉดสี แล้วพูดใหม่ไม่ได้ด้วยนะ เพราะว่ามันเป็นช่วงที่ดึงออกพอดีอะไรอย่างเงี้ย คือดึงออกไปแล้วเรียบร้อย ไม่มีเทคใหม่ค่ะ โอเค มาดูกันนะคะ อ่ะ ชืบ ลุ้นมากเวอร์ก็ เข้มอยู่แต่ว่า สีมันไม่ได้ออกโทนเหลืองแบบที่แน็กชอบเท่าไหร่อ่ะคือมันเหลืองนะแต่ว่ามันเป็นมีความติดส้มนะคะจะเห็นได้เลยว่าเออสีมันเข้มนะเนี่ยลองเทียบตรงนี้นะกับผิวแน็กเนี่ยเห็นปะมันมีความเข้มค่ะทุกคนแล้วก็ในเรื่องของความโทนเหลืองนะก็อ่ะตอนนี้นะเท่าที่ดูตอนนี้ยังไม่ค่อยเหลืองเท่าไหร่มันมีความออกติ่งส้มมากกว่าแต่ว่าถามว่ามันโทนร้อนไหมก็โทนร้อนนะคะเป็น warm tone มาจ้าเดี๋ยวเรามาเมาส์มอยในส่วนของคำเคลมก่อนที่จะลงที่หน้ากันตัวนี้นะชื่อรุ่นของเขาก็คือ Supermom Second Skin Matte Cushion เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ สี่บวกนะคะพอดีว่าลืมบอกชื่อรุ่นเขาไปเลยค่ะส่วนคำเคลมก็คือคุชชั่นเนื้อ matte เนื้อสัมผัสนุ่มเนียนให้ finish ผิวสวยไร้ที่ติค่ะเนื้อครีมบางเบาแต่ว่าให้การปกปิดนะคะไม่รู้สึกหนักหน้ามีเทคโนโลยี Double Film Layer ช่วยให้เมคอัพติดทนนานยิ่งขึ้นแล้วก็มีเทคโนโลยี Ampor อ่าเว้ยอ่านยากมากเวอร์แม่แอมเฮ้ยแอม <laughs> ฟังฟัง
Amorphous.
โอเค มันคือคำนี้ amorphous oh my god <laughs> เดี๋ยวขึ้นชื่อเทคโนโลยีตรงนี้ให้นะคะ ก็คือจะช่วยดูดซับความมันส่วนเกินและอำพรางรูขุมขนค่ะทำให้หน้าไม่มันเยิ้มระหว่างวันนะคะ และตัวนี้นะคะก็ผ่านการรับรองเครื่องหมายวีแกนนะคะ ไม่ทดลองกับสัตว์นะ ไม่มี mineral oil พาราเบน แล้วก็แอลกอฮอล์ค่ะ โอเค คำเคประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวต่อไปก็มาลงงานผิวที่หน้ากันเลยดีกว่าอะจืบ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  ไปลงที่ผิวหน้ากันเลย ซึ่งเนี่ยก็จะมีรอยสิวรอยดำต่างๆนะคะ เออ เออ ตรงนี้ต้องเก็บงานนานๆหน่อย เพราะมีรอยสิวจ้า ส่วนแสงในคลิปก็อาจจะ มีความว่าเปลี่ยนแปลงบ่อยนิดนึง เพราะวันนี้เมฆเยอะนะคะ เดี๋ยวมีแดด เดี๋ยวไม่มีแดด อ่า อู้ หุยอันนี้คือไม่ได้แตะมาเนื้อ cushion เยอะเลยนะทุกคน แต่ว่ามันแบบให้การปกปิดที่ดีนะ ใต้ตาแน็กเนี่ยเห็นปะ เรียบเนียนมาก ส่วนเฉดสีที่ตอนแรกแอบกังวลนิดนึงว่ามันไม่ไม่ได้แบบเป็นโทนเหลืองถูกใจเราอะแต่ถามว่ามันเข้มโอเคไหม ตอนนี้คือเข้มโอเคนะคะ คือถ้ามันไม่ลอยเนี่ยใจมันมาแล้วแหละ โอเคค่ะ ลง cushion เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบที่ลงหนึ่ง layer ไม่ได้เบิ้ลตรงไหนเป็นพิเศษนะคะ ลงโดยใช้การ tap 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 เบาๆแบบนี้ อ่ะ ก็อาจจะแบบว่ามีเห็นรอยสิวนิดหน่อย แต่ถามว่าปกปิดดีไหม ปกปิดดีค่ะนะให้ medium อ่ะ คือขั้นต่ำเนี่ยขึ้นมาละ medium นะคะ แต่ก็คิดว่าถ้าเบิ้ลเนี่ย น่าจะถึง full coverage นะ เดี๋ยวลองเบิ้ล เนี่ย ตรงนี้เนี่ยจะมีรอยสิว อาจจะปิดยากนิดนึง เพราะว่ามันไม่ได้เป็นแค่รอยค่ะ มันมีความนูนค่ะ โอเค นี่นะคะ เฮ้ยอะงานผิวสวยมาก แล้วมีความเนียนนะคะ แล้วก็ไม่ได้เป็นดูแบบแมทแห้งแป้งๆไร้มิติอะ เนี่ยเห็นไหมอ่ะยังคงมีความเล่นแสงอยู่ค่ะ ส่วนอีกฝั่งนึงก็จะมีรอยสิวเช่นเดียวกัน แม่รอยสิวเยอะมาก จริงๆนี่ก็แอบท้ออยู่เหมือนกันนะ คือมันก็จะมีช่วงที่แบบผิวหน้าเราดีขึ้น แล้วพอดีขึ้นสักพักหนึ่งอ่ะมาอีกแล้วสิวมาอีกแล้วอะไรเงี้ย แต่ก็พอเข้าใจได้ว่าเออเราใช้หน้าของเราหนักอยู่เหมือนกันอะไรเงี้ย ด้วยไลฟ์สไตล์ของเราที่จะต้องลองอะไรใหม่ๆเสมอ ไม่ว่าจะเป็นสกินแคร์หรือว่าเครื่องสำอาง หรือว่าบางครั้งเวลาที่แน็กถ่ายคลิปอะอย่างสมมติเป็นคลิป blush on ที่แน็กรีวิวไปเงี้ยสิบ blush on โอ้โห เช็ดลบลง cushion ใหม่ลงแป้งใหม่อยู่อย่างนั้นอะเป็นชั่วโมงสามชั่วโมงนะคะ เวลาที่แน็กถ่ายคลิปทีก็หลายชั่วโมงแล้วเราก็อยู่หน้าไฟตลอดเวลาอะไรเงี้ย มันก็ สงสารผิวอยู่เหมือนกันค่ะ แต่มันก็เป็นเป็นงานเป็นการของเราอะโอเคค่ะ ลง cushion เสร็จแล้วทั้งสองฝั่งนะ ให้ดูงานผิวกันค่ะ คือหันซ้ายหันขวางานผิวสวยมาก มีความแบบเนียนสุดๆนะคะ ให้การปกปิดนะ แต่ก็นึกว่ามันไม่ได้ดูหนามากขนาดนั้น แต่มันก็ไม่ได้ถึงขั้นว่างานผิวเป็นธรรมชาติสุดๆอะไรเงี้ย คือมันนึกว่าอยู่กึ่งกลางนะคะ โอเค ตามนี้ค่ะ เดี๋ยวต่อไปเนี่ยก็ขอตัวไปแต่งหน้าที่เหลือให้เสร็จก่อนนะคะ plan ของเราในวันนี้เนี่ย ไม่แน่ใจว่าจะทำอะไรแต่ที่แน่เนี่ยไปโรงพยาบาลนะคะ ไปหาหมอ ไปตรวจภายใน แกฉันยังทำใจไม่ได้เลยอะ เป็นกำลังใจให้ดิฉันด้วยนะคะ I want you, I want you, want you, I want you, I want you. I don't think so. I don't think so. 지나버린 밤, 지나버린 밤. Tonight, tonight, tonight. Bada bing, bada boom, boom, boom. Look at you now, look at me. Look at you now, look at me. เอาละค่ะ ตอนนี้ก็ผ่านมาแล้ว หก ชั่วโมงนะ เรามาดูกันในส่วนของผลลัพธ์กันเลยดีกว่า เริ่มกันที่ความมันที่ดูในตอนนี้เนี่ยคือ แม่ ฉ่ำอยู่นะ คือหันซ้ายหันขวานี่ reflect ชัดเจนนะคะ อันนี้ไม่แน่ใจว่าพอซับออกมาจริงๆแล้วเนี่ยจะน้อยหรือว่าจะมาก แต่ที่แน่ๆ เฮ้ยแกคือมันเห็น reflect ชัดเจนมาก ตอนนี้คือเงาสุดๆ และในส่วนของความติดทนอันนี้ทำได้ดีค่ะ คือมันยังปกปิดได้ดีอยู่นะ ตรงขมับแน็กเนี่ย ตรงข้างแก้มอะไรเงี้ย มันก็ยังปกปิดพวกรอยสิวได้ดีนะคะ จะมีหลุดบ้างเล็กน้อยปะปลายอะไรเงี้ย อย่างตรงนี้ที่เป็นสิวนะคะ ที่อ่ะมันยังอักเสบอยู่ มีความนูนๆบวมๆอะไรเงี้ย อาจจะไม่ค่อยเกาะผิวเนาะ ก็คือตรงนี้จะหลุดออกไป หรือว่ามันอาจจะติดออกไปกับหน้ากากอนามัยของแน็กก็ได้เนาะ แล้วก็จะมีตรงจมูกของแน็กนะคะ ที่ก็หลุดเยอะกว่าส่วนอื่น เพราะว่าตรงนี้มันเป็นส่วนที่มันที่สุดของหน้าแน็ก และในส่วนของ การเป็นคราบอะไรอย่างเงี้ยเป็นไหมเท่าที่ดูตอนนี้ไม่เป็นคราบจ้าคือแบบเฮ้ยหน้าเนียนดีมากรอบๆขอบปากของแน็กตรงไรหนวดตรงอะไรเงี้ยไม่เป็นคราบนะคะทุกคนคือความเนียนเนี่ยอันนี้คือให้เลยนะอ่ะผลลัพธ์ก็ตามนี้ค่ะเดี๋ยวต่อไปซับหน้าให้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปสรุปกันจ้าโอเคค่ะก็มาสรุปกันนะคะกับ cushion ตัวแรกจากแบรนด์ SUPERMOM อย่างแรกเป็นในส่วนของแพ็กเกจนะคะที่ส่วนตัวเนี่ยอันนี้ชอบนะทุกคนถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้เป็นดีไซน์ที่แปลกใหม่มีความหวือหวาหรือว่ามีลายน่ารักปุ๊กปิ๊กอะไรเงี้ยแต่ว่าด้วยสีด้วยวัสดุของเขาอะทำออกมาได้ดูดีเลยค่ะและในส่วนของพับ cushion นั้นก็มีความนุ่มนะคะเกลี่ยง่ายเข้าซอกซอนได้ดีแต่ว่าตัวนี้อาจจะไม่ค่อยเหมาะกับการพกพาเท่าไหร่นะคะเพราะว่าค่อนข้างมีความหนานะทุกคนแล้วก็แบบเออใหญ่อะไรเงี้ยไม่ได้เป็นตลับเล็กๆแบนๆนะและในส่วนของเนื้อ cushion ค่ะเนื้อ cushion ของเขาเนี่ยก็เกลี่ยง่ายนะคะมีความแบบไม่หนักผิวหน้าแต่ว่าก็ให้การปกปิดแล้วก็ไม่ได้เป็นงานผิวที่ดูหนาดูโบกมานะทุกคนแล้วก็ใครที่แบบมีรอยสิวรอยดำเนี่ยตัวนี้เอาอยู่ค่ะและมากันกับเฉดสีที่ส่วนตัวนะคือถามว่าใช้แล้วรอดไหมรอดนะทุกคนแต่ว่ามันติดอยู่นิดนึงที่เราอยากได้ความเหลืองมากกว่านี้อีกหน่อยแกคืออืมคือถ้าเทียบกับแป้งของเขานะคะอันนี้แน็กอะแอบสวอตไว้เรียบร้อยแล้วที่ข้อมือของแน็กเดี๋ยวจะให้ดูนิดนึงไม่แน่ใจว่าในกล้องมันเห็นความแตกต่างชัดไหมอันนี้จะเป็นสีแป้งอันนี้จะเป็นสีตัว cushion ของเขานะคะสีแป้งของเขาเนี่ยมันจะมีความอมเหลืองมากกว่าส่วนสี cushion ของเขาอะมันจะติดพีชนิดนึงนะคะทุกคนซึ่งเราอะชอบสีแป้งของเขามากกว่ามันมีความเข้ากับผิวมากกว่าค่ะและในส่วนของ การคุมความมันนั้นก็คือเราเห็นเขาลางแล้วตั้งแต่ตอนอัปเดตผิวหน้าค่ะ <laughs> นี่จ้าความมันที่เราได้นะคะเกือบสองแผ่นไปเลยจ้าก็คือตัวนี้ยังไม่ค่อยคุมมันเท่าไหร่นะคะและในส่วนของความติดทนอันนี้คือติดทนได้ดีนะคือแบบหน้ายังเนียนดีอยู่มีหลุดบ้างเล็กน้อยนะคะแล้วก็ไม่เป็นคราบค่ะฉะนั้นสรุปโดยรวมสำหรับตัวนี้นะคะก็ไม่ต้องคิดเยอะป่ะแม่ด้วย performance ด้วยงานผิวที่ได้แพ็คกงแพ็กเกจ ตามค่ะแนะนำค่ะอันนี้คือดีเลยนะคะถ้าเทียบกับปริมาณราคาคุณภาพแล้วเนี่ยตอนแรกอะนะคิดว่าเออราคาเขาอะมันก็ไม่ได้ถูกใช่ไหมเพราะว่ามันก็เกินห้าร้อยบาทแต่มันก็ไม่ถึงขั้นเป็นพันเป็นราคาเคาน์เตอร์แบรนด์อะไรเงี้ยแต่ทีนี้เพิ่งมารู้ว่าเฮ้ยราคาเนี้ย มีแถม refill ฉะนั้นเฮ้ยถือว่าราคาดีนะคนคือมันค่อนข้างมีความคุ้มค่านะคะแต่ว่าอันนี้คือแบบแถมให้นิดนึงคือถามว่าส่วนตัวเดี่ยวๆอะไรเงี้ยไม่มีการเปรียบเทียบอะเฮ้ยเราเชียร์แต่ถ้าต้องเลือกระหว่าง cushion กับแป้งล่ะ เฮ้ยส่วนตัวของแน็กเองนะฉันชอบแป้งฉันชอบแป้งเขามากกว่าแกคือไม่ใช่ว่าไม่ชอบตัวนี้นะแต่ชอบแป้งเขามากกว่าค่ะด้วยเฉดสีอ่าด้วยการคุมความมันด้วยงานผิวด้วยอะไรเงี้ยคือแบบ ฉันประทับใจแป้งเขาคือถ้าใครที่ผิวแบบแน็กเป๊ะๆโทนเหลืองเหมือนกันหน้ามันเหมือนกันแน็กว่าเอ้ยแป้งน่าจะตอบโจทย์มากกว่าไหมแต่มันก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะคะคือจะตำสองตัวก็ได้อันนี้ไม่ติดค่ะแล้วแต่นะคะโอเคสำหรับวันนี้ไม่มีอะไรแล้วนะทุกคนหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะถ้าชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์เป็นใจให้กันนะคะการกดไลค์นี่ก็ถือว่าแบบเป็นกำลังใจให้แน็กมากๆในการทำคลิปต่อไปเนาะแล้วก็ใครที่มีคอมเมนต์อยากจะมาพูดคุยนะคะไม่ว่าจะเป็น request ให้ลองตัวไหนทำคอนเทนต์แบบไหนอีกหรือว่าอยากจะมาแชร์ประสบการณ์ของตัวเองที่ได้ลองใช้ตัวนี้นะคะก็มาแชร์กันได้ค่ะอ่ะแน็กก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะทุกคนแล้วเดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย